สวัสดีวันเสาร์นะจ๊ะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะป้าเซมก็ หายหน้าหายตา คิดถึงทุกคนนะคะวันนี้ป้าเซมก็มาทำคลิป เดี๋ยวป้าเซมจะไปตลาด รอลุงออกลุงไปเอาเสื้ออยู่ บ้านป้าเซมก็หลังน้อยๆนะเพื่อนๆนะ ไอ้หลังนี้ก็ ทำไว้เพื่ออนาคตป้าเซมนะจ๊ะ อันนี้ก็บรรยากาศหน้าบ้านป้าเซมนะคะเพื่อนๆรอ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วเพื่อนๆรอเจ้าชาลีกลับเข้ามาในบ้าน ชาลีมันไปปลดทุกข์ วันนี้อบอ้าวอยากให้ฝนตกฝนไม่ตกเลยทุกคน ลุงก็ ไปเอาเสื้อ จะไปหาอาหารให้เจ้าชาลีอันนี้ต้องรอลุงทำเนี่ยยังไม่ได้ทาสีเลยทุกคน <laughs> รอลุงทำรอลุงทาสี บ้านป้าเซมก็หลังน้อยๆนะทุกคนแต่ก็มีความสุขนะจ๊ะ ท้องฟ้าก็ครึมๆมันไม่ตกเลยมันลอยไปตกที่ไหนก็ไม่รู้ รอตั้งนานแล้วชาลีไม่มาสักทีเลยทุกคน ชาลี ชาลีไปไหนแล้วอะ อากาศมันอบอ้าว ชาลี เจ้าน้องหมาข้างบ้านชาลีมานี่เร็ว นู่นแอบไปอยู่นู่นเนี่ย มานี่เร็ว มา มาแล้วมาแล้ว มาเฟียมาแล้ว มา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  นี่ไงพ่อใหญ่มาแล้ว มากลับบ้าน ถ้วยฟูเรียกพี่ชาลีมา ชาลีมาเร็วเข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวป้าเซมจะไปตลาดกับลุง ว้าวลุงใส่เสื้อ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ไป ไป แม่ซื้อของให้หนูนะซื้อข้าวให้หนูไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว <laughs> มันท่าเยอะทุกคน เอาลุงไม่ได้ใส่เสื้อเลย <laughs> อันนี้มันแตก ใช้เป็น10 ปี นักบิดประจำหมู่บ้าน เอาขยะมาทิ้งก่อนเด้อ เอ้ย เอาน้องหมาทำอะไรกันเนี่ย ตัดฟืน อันนี้ป้าเซมกับลุงก็มาแวะร้านค้า มีคนแซวทุกคน ทำคลิป เดี๋ยวป้าเซมให้ดูอันนี้ ว่ามันน่ารักดีนะ